สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะฮะ ตอนนี้อิงอยู่กับรถ Isuzu Mux นะฮะ เป็นตัว All New ปี 2022 ตัวนี้เป็นตัว Active นะครับ ตัวเริ่มต้นไม่มีระบบฝาท้ายไฟฟ้ามาจากโรงงานนะครับ และลูกค้าเข้ามาติดตั้งเพิ่มได้ที่ร้าน JSPRO เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม ระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็จะมีสวิตช์นะฮะปิดเปิดที่ด้านหน้าคนขับนะครับ แบบนี้เข้าสวิตช์นะฮะเป็นเบ้าตรงรุ่นเลยนะครับผมนี่ฮะสวิตช์นะครับ เราสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ เมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่จะมีไฟติดที่สวิตช์แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรากดเปิดนะครับผม ตัวฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมานะฮะ นี่นะครับ ตัวโช้คนะครับ การติดตั้งนะฮะจุดการเดินสายไฟนะครับ เรียบร้อยสวยงามนะฮะเราติดตั้งด้วยช่างมืออาชีพนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะจะมีสวิตช์นะครับ เป็นเบ้าสวิตช์ตรงรุ่น ไม่มีการตัดเจาะนะครับ กดปิดได้เลย ระบบนะฮะเป็นกรอนดูดบนนะครับ เวลาปิดเนี่ยจะนิ่มและก็เงียบมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะต้องลองเทียบดูนะครับ ว่าของเราของศูนย์อันไหนเงียบกว่ากันนะครับเดี๋ยวเรากดเปิดนะผม กดเปิดขึ้นไปนะฮะ ทีนี้นะครับ ตัวที่ระบบเนี่ยจะมีระบบกันหนีบด้วยนะครับ เป็นระบบ safety นะครับผม นี่นะฮะ และยังสามารถสั่งได้ที่รีโมทเดิมนี่ฮะรีโมทเดิมเลยนะครับ เรากดนะครับปลดล็อกรถนะครับ3 ครั้งนะฮะตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็จะปิดลงไป แบบนี้นะฮะ รีโมทเนี่ยสั่งได้ทั้งปิดและเปิดเช่นกันนะครับ และต่อมาครับที่ระบบสุดท้ายนะฮะกับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ เราสามารถเตะได้ทั้งเตะปิดแล้วก็เตะเปิดนะครับ เดี๋ยวเราเตะเปิดให้ดูนะ ตัวฝาท้ายจะเปิดขึ้นไปแบบนี้ หากใครนะครับที่ใช้รถ All New Isuzu Mux นะครับ ถ้าคุณซื้อตัวเริ่มต้นมาที่ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้ามาจากศูนย์นะครับ สามารถติดต่อเราได้เลยนะฮะเรามีสินค้าพร้อมติดตั้งนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ